สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะฮะ สำหรับช่องส่องหวยนี่ก็จะมีข้อมูลที่เป็นข้อมูล คำนวณ หลากหลายสูตรมาให้ได้ชมได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันนะครับสำหรับวิดีโอนี้จะเป็นสูตรผสม แล้วก็ข้ามงวด ผสมยังไงนะก็คือเป็นสูตรธรรมดา1ชุดแล้วก็เป็นข้ามงวดอีก1ชุดมาผสมกันอย่างนี้ฮะ เป็น เลขชุด2ตัวครับ มันจะเด็ดขนาดไหน ที่ น่าดูขนาดไหนก็ลองไป ชมกันครับ ที่ห้องคำนวณกันเลยนะครับ มาดูการคำนวณกันนะครับ สำหรับการคำนวณของชุด2ตัว 2ตัวนี้ ยกให้เป็นบนล่างไปเลยนะฮะ สูตรนะครับจาก สูตรผสม แล้วก็บวกกับข้ามงวดด้วยนะฮะ การผสมกันหลายอย่างเลยนะฮะ มาดูข้อมูลสูตรกันครับ ข้อมูลสูตรนะฮะ อีก ชุดนี้ก็ยังให้เป็นต้นฉบับอีกหนึ่งชุดนะฮะ เป็นต้นฉบับนะฮะแต่จริงๆแล้วสูตรนี้ก็ปรับมาจากสูตรที่เคยใช้นะฮะ แต่ก็เป็นการปรับใหม่นะฮะ ยกให้เป็นต้นฉบับเลยมานำเสนอที่นี่ที่เดียวที่แรกดีนะฮะเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันนะครับว่าข้อมูลหลักสิบ ข้อมูลหลักสิบ เราจะใช้ เลข หน่วยของ3.5ครั้งที่2นะเลขหลักหน่วยนะครับ หน่วย 3.5 ค2นะของงวดที่1นะฮะ จะสับสนตอนนี้นะฮะงวด1งวด2เลยนะฮะ ไปบวกกับ เลขหลักสิบ 3.5ครั้งที่1ของงวดที่2แล้วก็ไป บวกกับ เลขคงที่1ฮะ นี่ฮะข้อมูลหลัก10นะฮะ มาดูข้อมูลหลักหน่วยกันครับ ข้อมูลหลักหน่วย จะใช้ เลข หลัก10ล่างนะครับ10ล่างบวกกับ หน่วย ล่างนะฮะ10ล่างบวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วย หลัก10หน้า ครั้งที่1แล้วก็บวกด้วยหน่วย ของ3ตัวหน้า ครั้งที่1แล้วก็ไปบวกกับ ร้อย หลักร้อยนะฮะ ของ3ตัวหน้า ของ3ตัวหน้านะฮะของ3ตัวหน้า คอ2บวกกัน2ครั้งนะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่2นี่บวก2ครั้งเลยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ใช้ชุดที่2นะฮะ ชุดที่2ชุด2นะฮะ ข้อมูลยาวเลยนะครับสำหรับของหลักสิบนี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูการคำนวณกันครับก่อนคำนวณเราก็ต้องไปเอาข้อมูลที่เป็น ผลการออกรางวัล ในงวดต่างๆมานะฮะ จะเริ่มจากงวดประจำวันที่1เดือน9เลยนะครับ1เดือน9นะฮะ1/9ครับ ข้อมูลก็คือ506ข้อมูลรางวัลที่1นะฮะ506 3 5 6 3ตัวท้าย2ตัวท้ายนะครับ2ตัวล่างอยู่ที่31นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 1 3 1นะครับครั้งที่2ก็คือ0 1 2นะฮะ ข้อมูลงวดประจำวันที่16เดือน9 0 7 4 6 4 6 2ตัวอยู่ที่5 8 3ตัวครั้งที่1ก็คือ7 4 0ครั้งที่2 5 1 2นะฮะ มาดูงวดต่อไปนะครับงวดประจำวันที่16แล้วก็จะเป็น1เดือน10นะฮะ ประจำงวดวันที่1เดือน10ครับเลขที่ออกก็คือ8 7 6 9 7 8นะ3ตัวนะฮะ2ตัวท้ายอยู่ที่7 7 3ตัวหน้าครั้งที่1 8 4 3ครั้งที่2 5 3 2งวดต่อมาก็คือ16เดือน10 059 059 696 3ตัว2ตัวอยู่ที่61นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 9 5 5ครั้งที่2 5 3 1นะฮะ มาต่อกันที่งวดประจำวันที่1เดือน11ฮะ1เดือน11เลขที่ออก3 4 5 8 9 8นะครับ2ตัวท้ายอยู่ที่8 7 3ตัวหน้าครั้งที่1 4 4 9ครั้งที่2 3 2 8ฮะ มาต่อที่งวดประจำวันที่16เดือน11เลขที่ออกก็คือ4 5 8 1 4 5 3ตัวนะครับ2ตัวท้ายอยู่ที่3 7 3ตัวหน้าครั้งที่1 602ครับครั้งที่2ก็คือ2 4 2ฮะ งวดต่อไปที่จะต้องการหาก็คืองวดประจำวันที่1เดือน12ครับ เอาละฮะ เราได้ข้อมูลครบแล้วเดี๋ยวมาดูกัน การ หาข้อมูลหลัก10ก่อนเลยนะฮะ ข้อมูลหลัก10นี้นี่เลยฮะ ข้อมูลหลัก10มีอยู่ว่า หลัก หน่วยหน้าครั้งที่2นะฮะหลักหน่วยหน้าครั้งที่2นะ ของงวดที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ของงวดที่1นะฮะ ก็คือตัวนี้ฮะหน่วยหน้าครั้งที่2ของงวดที่1บวกกับ10หน้า ครั้งที่1ของงวดที่2 10หน้าครั้งที่1ของงวดที่2คือตัวนี้ฮะ สองตัวนี้ ก็บวกกันเลยครับ ทำแบบนี้บวกได้แบบนี้เลยฮะ ก็จะเป็น2บวก4มันเท่ากับ วางที่6นะฮะ ได้6ครับวางที่6นะฮะแล้ว ก็จะมาบวกด้วยเลขคงที่1นะฮะ ก็จะเป็น7ครับได้6กับ7ครับสำหรับชุดนี้ นะหลัก10นะฮะ มาดูข้อมูลหลักหน่วยกันเลยครับ วันนี้เราก็จะนำเสนอไป ให้มันเป็น ทีละชุดเลยนะฮะ ข้อมูลหลักหน่วยนะครับ10ล่างบวกหน่วยล่างนะฮะ10ล่าง หน่วยล่าง แล้วก็หน่วยหน้าครั้งที่1 ทั้งหมดนี้ใช้ชุดที่2ทั้งหมดเลยนะฮะของงวดที่2ทั้งหมดเลยนะฮะก็คือ10ล่างคือตัวไหนฮะตัวนี้ครับ10ล่างนะฮะก็คือ10ล่างบวกหน่วยล่าง นะแล้วก็เป็น หลัก หน่วย หลัก10นะฮะหลัก10หน้าครั้งที่1แล้วก็หน่วยหน้าครั้งที่1แล้วก็มาบวกกับ103ตัวหน้าครั้งที่2 2ครั้ง เนี่ยนะชุดที่2ทั้งหมด ชุดนี้เราก็มา บวกกันนะครับบวกกันเสร็จแล้วเราไปวางที่หลัก หน่วยเลยครับ หลักหน่วยนะฮะอันนี้หลักหน่วยครับ ชุดแรกเราไม่ได้เขียนไว้ในหลัก10นะครับ นี่ครับ หลักหน่วยตัวนี้นะฮะก่อนจะบวกตัวนี้เราก็มาบวกไอ้2ตัวใน2ขีดนะฮะเป็นขีดเดียวกันนะครับเป็น5บวก5เป็น10ครับ เนี่ยวางที่0เลยนะฮะ ก็จะเป็น5บวกกับ8 5บวกกับ8ได้13นะครับ13บวกกับ4ได้17 17บวกกับ0ก็ยังได้17อยู่นะครับ17บวกกับ0อีกก็ยังได้17อยู่นะฮะ ก็ไปวางที่7เลยครับหลัก10ได้แล้วหลักหน่วยเราหาตัวเดียวนะฮะก็คือได้7ครับ แต่สำหรับการข้ามงวดนี้นะครับก็คืองวดที่1บวกกับงวดที่2ไปหาผลงวดที่3นะครับ นี่นะดูกันชัดๆนะฮะตรงนี้เนี่ยก็คืองวดที่1ก็คือ1เดือน9นะครับบวกกับ16เดือน9แล้วไปหาผลงวดประจำวันที่1เดือน10นะฮะ เดี๋ยวมาดูการจับคู่กันตรงนี้นะฮะ เราหาผลงวดประจำวันที่1เดือน10อยู่นะฮะ จับคู่มันจะได้เลข2ชุด นี่นะครับก็คือ6 7ครับ แล้วก็7 7นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับก็คืองวดประจำวันที่1เดือน10ครับที่เราต้องการหานี่นะฮะ อย่างนี้2งวดผสมกันบวกหางวดที่3นะงวดที่1บวกงวดที่2หาผลงวดที่3ครับงวดที่3ก็คือ1เดือน10เนี่ย เลขที่ออกก็คือ8 7 6 9 7 8 2ตัวท้ายอยู่ที่7 7ครับ ผลที่เราคือหาคำนวณไว้ก็คือ7 7นะครับเข้าเลขล่างครับ เลขล่างนะฮะ ของงวดที่1นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูต่อกันเลยครับ มาดูงวดประจำวันที่1เดือน10ครับ ไม่ใช่นะฮะงวดประจำวันที่16เดือน10นะฮะที่เราต้องการจะหางวดต่อไปนี่นะฮะ ข้อมูลเดิม จากหลัก หลักหน่วยบนของงวด ที่1มาบวกกับ10ล่างของ10ของหน่วย3ตัวหน้างวดที่2ทำแบบเดียวกันกับชุดข้างบนเลยนะฮะ เนี่ยก็คือบวกชุดนี้แล้วก็ไปวางที่หลัก10ครับ ก็คือ2บวกกับ4ได้6ครับวางที่6เลยนะครับวางที่6นะแล้วก็ต่อไปอีก1แต้มนะครับตามสูตรนะฮะ บวกได้1ครับมันก็จะเป็น7นะ บวกได้เลขคงที่1เลยฮะ หลัก10ได้นะครับเรามาหาที่หลักหน่วยดูนะฮะ หลักหน่วยใช้สีแดงนะครับเพื่อให้แตกต่างกันนะฮะ ก็ตามสูตรนี้เลยนะครับก็คือหลัก10ล่างฮะ หน่วยล่างครับแล้วก็เป็น10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2ใน2ครั้งนะครับ ชุดนี้ คำนวณกันเลยครับคำนวณเสร็จแล้วก็ไปวางที่หลักหน่วยเลยนะฮะ หลักหน่วยนะครับก็คือ7บวก7ได้14 14บวกกับ4ได้7บวก7ได้14 14บวก4ได้18นะฮะ18บวก3ได้21นะฮะ21นี้ก็5บวก5ได้0ก็วางที่0นี่นะฮะ ก็จะเป็น ยังไงต่อนะฮะ เป็น7บวก7ได้14ครับ14บวก4 14บวก4ได้18 18บวก3ได้21ก็วางที่1เลยครับตัวเดียวครับ ได้หลัก10หลักหน่วยครบแล้วเราก็จะมาจับคู่ครับ จับคู่ชุดนี้นะครับก็จะเป็น6 1นะฮะ แล้วก็7 1ครับ ได้ครบแล้วฮะ2ชุดนี่นะฮะ แล้วก็ไปดูผลนะครับของงวดประจำวันที่16เดือน10ครับ งวดประจำวันที่16เดือน9บวกกับ1เดือน10หางวดประจำวันที่16เดือน10ใช่ไหมฮะ16เดือน10นะครับเลขที่ออกก็คือ059696 2ตัวท้ายอยู่ที่61ไปดูผลที่เราคำนวณไว้ก็คือ61นะครับ เข้าเลขล่างครับ เข้าล่างมา2งวดนะฮะ ไปต่อครับงวดประจำวันที่16แล้วนะฮะหาได้แล้วไปหาวันที่1เดือน11ครับ1เดือน11นี้เราก็จะใช้เลขงวดประจำวันที่1เดือน10กับ16เดือน10ครับ ของงวดที่1เดือน10หนึ่ง เป็น ชุดแรกนะครับคืองวดที่1นี่นะฮะและบวกของงวดที่2หลัก10ของงวดที่2นี่นะครับ ชุดนี้เราก็จะมาทำการบวกกันเลยครับตามสูตรข้างบนเลยนะฮะ แล้วก็วางที่หลัก10ครับ ก็จะเป็น2บวกกับ5ได้7ครับวางที่หลัก7ครับแล้วก็ต่อไปอีก1แต้มตามสูตรนะครับคือบวก เลขคงที่ด้วย1ก็เป็น7กับ8ครับชุดนี้นะฮะ มันจะได้7กับ8หลัก10ได้แล้วลองมาหาที่หลักหน่วยกันครับ หลักหน่วยก็ตามสูตรข้างบนนี้เลยนะฮะ ที่เราทำเอาไว้นี่นะฮะก็คือหลัก10ล่างหน่วยล่างนะครับแล้วก็10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็หลัก3ตัวหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะฮะ ว่าไปตามสูตรกันเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะไปวางที่หลักหน่วยนะฮะ ตัวนี้นะครับ2ครั้งนี่นะฮะมันก็จะเป็น2ครั้งทำให้เป็นครั้งเดียวก่อนนะครับก็คือ5บวก5ได้10วางที่0เลยครับ มันจะได้ตัวเลขที่6บวกกับ1นะฮะได้7นะครับ7บวกกับ5ได้12ครับ12บวกกับ5ได้17ครับ17บวกกับ0ได้17วางที่7เลยครับ7ตัวเดียวนะครับสำหรับเลขหลักหน่วยนะฮะ เราหาได้7ตัวเดียว วางที่7เลยครับแล้วก็ไป จับคู่ครับชุดนี้ได้ครบแล้ว10กับหน่วยนะฮะ ผลการจับคู่ก็คือ77ครับ77นะฮะแล้วก็87ครับ จะได้2หางด้วยกันนะฮะ แล้วเราก็ไปดูผลการออกรางวัลของงวดประจำวันที่1เดือน11ครับ งวดประจำวันที่1เดือน11นะครับเลขที่ออกก็คือ3 4 5 8 9 8 2ตัวท้ายอยู่ที่87ครับเข้าที่87ครับ นะฮะ เป็นล่างครับ ล่าง3งวดติดเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะฮะ3งวดติดๆแล้วก็น้อยชุดด้วยนะครับ2ชุดเองนะฮะ มาดูต่อครับ หางวดประจำวันที่16เดือน11ครับ งวดที่แล้วนี่เลยนะฮะงวดที่ผ่านๆไปจกๆนี่นะฮะ โดยใช้สูตรของงวดประจำวันที่16เดือน10บวกกับวัน สูตร ของงวดประจำวันที่1เดือน11นี่นะฮะ ตามสูตรนี้แหละครับก็คือหลัก หน่วยของ3ตัวหน้าครั้งที่2และก็หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1ของงวดที่1กับงวดที่2บวกกันนะครับ บวกกันแล้ววางที่หลัก10เลยนะฮะ1บวกกับ4ได้5ครับวางที่5เลยครับ แล้วก็ต่อไปอีก1แต้มนะฮะมันจะได้เลข6นะฮะ ตาม สูตรนะครับก็คือบวกคงที่โดย1นี่นะฮะ หลัก10หาเสร็จแล้วครับ ได้แค่นั้นแหละครับหลัก10ฮะ ตัวเลข2ตัวนะฮะ ก็จะมาดูที่หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่ก็ตามสูตรข้างบนที่เราทำไว้ได้นะครับก็คือหลักหน่วย ไอ้หลัก10ล่างครับหน่วยล่างนะครับแล้วก็10 3ตัวหน้าครั้งที่1หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1แล้วก็หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 2ครั้ง เสร็จแล้วเราก็จะมาคำนวณเสร็จแล้วก็จะวางที่หลักหน่วยเลยนะฮะ ตรงนี้หลักหน่วยนะครับ ก่อนจะบวกกันนะครับก็คือทำไอ้2ขีดให้เป็นขีดเดียวก่อนนะครับก็คือ3บวก3มันจะได้6นะฮะวางที่6เลยครับ มันก็จะเหลือตัวเลขที่บวกกันก็คือ8บวก7ได้15ครับ15บวกกับ4ได้19 19บวกกับ9ได้28นะฮะ28บวกกับ4นะฮะ ก็ได้34ครับ30มันก็จะได้ครบแล้วครับ ได้ครบแล้วก็จะได้ครบแล้วครับ ได้ครบแล้วครับ ได้ครบแล้วนะฮะหลักหน่วยครบแล้ว เราก็มาจับคู่กันเลยครับชุดนี้ครับ54ฮะ แล้วก็64ครับ2หางนะฮะ2ชุดด้วยกัน2เม็ดนี่นะฮะ ไปดูข้อมูลผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่16เดือน10งวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกก็คือ458 145 2ตัวท้ายอยู่ที่37มันเข้าที่54ครับเข้าเลขบนนะฮะแต่เข้ากลับกันนะฮะคู่โต๊ดนะครับ เป็นเลขบนนะฮะก็ถือว่ายังเข้าอยู่นะฮะ แต่เข้าคู่โต๊ดแต่งวดนี้ที่ครับคืองวดที่สำคัญที่สุดที่เราต้องการจะรู้ว่าจะมาตัวไหนนะครับ จะมาบนล่างหรือจะเข้าตรงหรือจะเข้าโต๊ด ลองมาดูกันครับมาหาจากสูตรนี้กันเลยนะฮะ ตามสูตรครับ ก็คือหลัก หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2ของงวดที่1บวกกับหลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1ของงวดที่2ครับ เสร็จแล้ววางที่หลัก10ครับชุดนี้นะครับ มันก็จะได้8บวกกับ0ได้8ครับ8นะครับแล้วต่อไปอีก1แต้มนะครับเป็น9นะฮะ บวกด้วยคงที่1นะฮะเป็น9ครับ หลัก10เราหาได้เสร็จแล้วครับ เรามาหาที่หลักหน่วยกันครับ จะมาตัวไหนครับหลักหน่วยนะฮะ ตามสูตรเลยนะครับก็คือ10ล่างบวกกับหน่วยล่างนะฮะแล้วก็10 3ตัวหน้าครั้งที่1หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ของงวดที่2นะครับแล้วก็บวกด้วยหลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2ที่2ครั้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาวางที่หลักหน่วยครับ ก่อนจะบวกนะครับก็คือทำอีก2ขีดให้เป็นขีดเดียวกันนะครับคือ2บวก2ได้4ครับวางที่4นะครับ มันก็จะได้เลข3กับ7บวกกันได้10ครับ10บวกกับ0ได้10ครับ10บวกกับ2ได้12กับ2 12บวกกับ4ได้16ครับวางที่6เลยฮะ ได้แล้วครับครบแล้วครับ ครบแล้วเราก็มาจับคู่กันเลยนะครับสำหรับเลขหลัก10กับหลักหน่วย2เม็ดด้วยกันนะครับ86ครับ96ครับ มาดูกันที่สูตรนี้ได้มาแล้วครับเลขงวดประจำวันที่1เดือน11ครับ ได้มา2ตัวนี้ ดูแล้ว มันเป็นยังไงบ้างครับสูตรนี้น่าสนใจไหมฮะ ถ้าสนใจตัวเลขก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับว่า น่าจะเอาไปลุ้นกันไหม ถ้าชอบก็ลองตามกันดูนะครับนะฮะ86ครับชุดที่1นะครับชุดที่2ก็คือ96ครับ2หางเองครับ จะมาล่างหรือมาบนฮะ งวดประจำวันที่1ธันวานะฮะ1ธันวาคม68ครับ ช่องส่องหวยจัดให้ครับ นี่แหละครับสำหรับสูตรข้ามงวด สูตรผสมข้ามงวดนะฮะ ไม่แน่เลยนะฮะ ก็งวดที่ผ่านมานี่เข้ามาบนเฉยเลยนะฮะหลายๆงวดที่ผ่านมาก็เข้าล่างอยู่นะฮะ อยู่ๆก็มาโผล่ที่เลขบน แล้วงวดนี้แหละครับจะไปล่างหรือไปบนนะครับ หรือจะมาหรือไม่มาก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับตัวเลขนะฮะ สำหรับแอดเองก็คงจะ ทำหน้าที่ แค่คำนวณมาให้ดูเนี่ยหาสูตรมาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการ ตัดสินใจพิจารณากันนะฮะก็พิจารณาการให้ดีนะครับก่อนนำไปใช้นี่นะฮะ จะมาหรือไม่มา ก็ต้อง ไปวัดกันนะฮะเพราะว่างวดนี้ก็สัญจรด้วยนะครับ เขาบอกว่าทุกๆครั้งที่หวยออกสัญจรในส่วนมากแล้วนะฮะการคำนวณ ก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะในการ ที่ว่าจะชี้ผล มาหรือไม่มานี่นะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะฮะ อาจจะเป็น ตัวหลักเลยก็ได้สำหรับงวดนี้นะครับการคำนวณนี่นะฮะ อาจจะชี้ผลเลยก็ได้นะ แต่ก็ลองดูนะครับนะมันมีโอกาสไปได้ทั้งทุกหน้าเลยนะสำหรับตัวเลขของ หวยนี่นะฮะ แต่ลูกบอลกลมๆนะฮะจะลงตรงไหนก็ได้นะฮะ ขอให้มานะครับขอให้มาเลขนี้ สำหรับงวดนี้ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับก็อาจจะมีหลากหลายข้อมูลที่จะมาให้ดูกันอีกนะในช่วงนี้ก็จะเป็นชุด2ตัวมาก่อนนะฮะเดี๋ยวชุด3ตัวจะค่อยๆทยอยเข้ามาให้ดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างก็ติดตามดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม โชคดีรวยรวยเฮงๆนะครับพบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีครับ